สองคำถามของเพื่อนขณะเดินจงกรม ไม่ว่าระยะใดก็ตามจะสังเกตเห็นว่าเท้าที่กำลัง จะเคลื่อนตัวไป รู้สึกว่ามีน้ำหนัก ถ่ายไปที่เท้าเหมือนอีกข้างเหมือนแรง balance อีกข้างเหมือนแรง balance ทรงตัวอย่างนี้จิตเรามาวิ่งรับรู้ของอาการของเท้า ที่พยุงน้ำหนักแค่รับรู้จากนั้นกลับไปกำหนดเท้าที่กำลังเคลื่อนต่อถูกไหมคะ แต่ว่าละเอียดนะ ละเอียดในการดูคือสติดีอะ ถ้าเดินจงกรมแล้วสติคุณสามารถที่จะนั้น งั้นคุณเดิน พื้นระยะไปเรื่อยๆ 1 2 3นะครับ 1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆแล้วนั้นเวลาเดินคุณแบ่งไง ถ้าเริ่มต้นใหม่ฝึกทรงตัวใหม่ๆก็ 1 2 3นะครับ แล้วพอคุณเข้านั่งสมาธิซะหน่อยพอบัลลังก์ต่อไปก็ 4 5 6อย่างนั้นบัลลังก์ต่อไป 4 5 6คุณจะต้องเดินให้มากกว่านั่งแล้วเพราะมันละเอียดขึ้น คุณทรงตัวได้ดีอารมณ์ที่มันนิ่ง นะครับ มันตามดูตามรู้อย่างนี้ แต่ปัญหาคือคุณเวลาคุณถ่ายไปเนี่ย มันจะ slow motion มันจะไม่ตรงกับความเป็นจริง นะครับเพราะมันจิตคุณมีสมาธิสูงแล้ว มันจะ slow motion การเคลื่อนของจิตเนี่ย slow แต่ในจริงๆแล้วจิตมันเร็ว แต่คุณนิ่งเพราะว่าสมาธิมันสูง นะครับ ตรงนี้สมาธิสูงเนี่ยฟังให้ดีตรงนี้นะคุณอาจจะงง สมาธิสูงเนี่ย ทำให้เกิดเวทนาสูงด้วยบางคน เพราะเพ่งมากแล้วก็ลึก และก่อนที่จะเข้าภวังค์เนี่ยมันจะมีอาการปวดถ้า มีเวทนาสูงจะไม่เข้าภวังค์ แต่ถ้าจิตเบาบางไม่มีเวทนามันจะเข้าภวังค์ นี่จะรู้เลยว่า คุณเราจะไปหนักสายไหน แล้วพอเข้าภวังค์ง่าย เราจะกลับมามีสติยาก พอหลับตาปุ๊บนิ่งอิ่มไปเลยไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า นะครับแต่คำถามนี่คือ คุณมีสติดีแต่เพียงแต่ว่ามันจะสโลเล็กๆเพราะคุณตั้งใจเพ่งคุณตั้งใจสูง ตั้งใจกำหนด นะครับตั้งใจกำหนดมาก ดังนั้นมันเป็นนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกครับ พยายามให้มันกวนใจคุณ